อุดรธานี หนองคาย เลย หนองบัวลำพู บึงกาฬ เที่ยวสบายใจ ไปสบายดี กับ ห้า จังหวัดอีสานตอนบนที่เชื่อมต่อ ที่รอคุณมาค้นหาความมหัศจรรย์ของดินแดนแห่งอีสานเหนือ จังหวัดอุดรธานี หนองประจักษ์คู่เมือง ลือเลื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรมบ้านเชียงมรดกโลก ห้าพัน ปี ธานีผ้ามีขิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง จังหวัดอุดรธานีตั้งอยู่บนที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เป็นจังหวัดใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางการคมนาคมและการท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นดินแดนที่มีอารยธรรมเก่าแก่แห่งหนึ่งของโลก นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และมีหัตถกรรมผ้าขิดที่มีชื่อเสียงอีกด้วย ห่างจากกรุงเทพมหานครตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสอง ระยะทางประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบจุดสามศูนย์สอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ไร่ มีพื้นที่มากเป็นอันดับสี่ใน สิบเก้า จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญที่น่าสนใจของจังหวัดอุดรธานี อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ ตั้งอยู่กลางเมืองอุดรธานีพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ทรงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองอุดรขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือรศ. หนึ่งร้อยสิบสอง พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เป็นพระอนุสาวรีย์รูปปั้นทองบรอนซ์ในพระอิริยาบถทรงประทับยืน อยู่บนแท่นหินแกรนิตสีเทาดำ ซึ่งชาวจังหวัดอุดรธานีให้ความเคารพนับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองที่สำคัญแห่งหนึ่ง ศาลหลักเมืองอุดรธานี หรือเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุดรธานี เป็นศูนย์รวมความเคารพและความศรัทธา ซึ่งชาวเมืองอุดรธานีมักจะมาสักการะบูชา ในบริเวณศาลหลักเมืองอุดรธานียังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญอื่นๆ อันเป็นที่เลื่อมใสบูชาเป็นอย่างสูง ได้แก่ หลวงพ่อพระพุทธโพธิ์ทอง และท้าวเวสสุวรรณ องค์เสาหลักเมืองทำขึ้นด้วยไม้คูนยาว ห้า เมตรเศษ และฝังลึกลงไป สาม เมตร มีการบรรจุแผ่นยัน และแก้วแหวนเงินทองต่างๆเป็นจำนวนมากไว้ใต้ฐานเพื่อเป็นสิริมงคล นอกจากนี้บริเวณศาลหลักเมืองยังมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาลผู้ปกครองเหล่าอสูรและศาลหลักเมืองหลังใหม่ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่ามาสักการะศาลหลักเมืองอุดรธานีสามารถบูชาและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามได้ในหนเดียว สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีหนองประจักษ์เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่มีมาตั้งแต่ก่อนตั้งเมืองอุดรธานีเดิมเรียกว่าหนองนาเกลือตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมืองต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีโดยบริเวณตัวเกาะกลางน้ำได้จัดทำสวนหย่อมปลูกไม้ดอกไม้ประดับหลายชนิดและทำสะพานเชื่อมระหว่างเกาะมีน้ำพุหอนาฬิกาและสวนเด็กเล่นแต่ละวันจะมีประชาชนเข้าไปพักผ่อนและออกกำลังกายกันเป็นจำนวนมาก วัดโพธิสมภร ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้งเริ่มสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตอนปลายรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยมหาอมาตรีพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรโพเนติโพต่อมาพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้ทรงประทานนามว่าวัดโพธิสมภรให้เป็นอนุสรณ์แก่พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรผู้สร้างวัดนี้ ภายในวัดยังมีสถานที่น่าสนใจต่างๆ อาทิ พระบรมธาตุธรรมเจดีย์ พระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ พระระเบียง ซึ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมในวันธรรมดาและวันหยุดในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดให้เข้าชมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วัดมัชฌิมาวาสเดิมเป็นวัดร้างมาก่อน ชื่อว่าวัดโนนหมากแข้ง มีพระพุทธรูปหินขาวปางนาคปรกปัจจุบันคือหลวงปู่นาคอยู่ภายในเจดีย์ปัจจุบันพระพุทธรูปหินขาวปางนาคปรกก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่หน้าพระอุโบสถให้ชาวอุดรและจังหวัดใกล้เคียงได้สักการะบูชากันมาจนถึงทุกวันนี้และกลายเป็นพระพุทธรูปที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์คู่วัดมัชฌิมาวาสตลอดมา วัดมัชฌิมาวาสได้รับพระราชทานบรมราชานุญาตสถาปนาเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด